ครับบรรยากาศสดๆนะครับณลานเพลินนะครับโรงเรียน เทพศิรินทร์จังหวัดขอนแก่นนะครับ อยู่ใกล้ๆบิ๊กซี2ขอนแก่นครับพี่น้อง ครับบรรยากาศคืนนี้กับ ทีมงานระเบียบวาทะศิลป์นะครับ ตอนนี้กำลัง ประดับฉากนะครับ คืนนี้พบกันแน่นอนนะครับ ถือโอกาสนะครับ เก็บภาพบรรยากาศนะครับมาให้ชมนะครับ บรรยากาศสดๆนะครับ บรรยากาศดีนะครับวันนี้ เล่นจักทุ่มก็ครับ <laughs> วันนี้ปลอดฝนครับ ป๋าอาทิตย์ ครับอาจารย์สถิตครับ อาจารย์มือคีย์บอร์ดนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ขอบคุณหลายๆครับอาจารย์
ครับผม
YouTube อาจารย์ลงแล้วเนาะ
ลงแล้ว
ครับฝาก YouTube ของอาจารย์สถิตนะครับ
<laughs> เพิ่งลงเป็นครั้งแรก
มือคีย์บอร์ดระเบียบวาทะศิลป์นะครับ
ครับผม
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผมฝากติดตามด้วยเด้อครับ มือใหม่มือใหม่ครับกำลังหัด <laughs> ค่าตะเลนผมไม่มีเวลาจะได้อันนั้น
เล่นจักทุ่มครับ
ประมาณไม่เกิน2 ทุ่มมั้ง
ไม่เกิน2 ทุ่มเนาะ
อาจารย์โจ้ไม่เกิน 2 ทุ่มครึ่งเนาะ
ฮะ
ไม่เกิน 2 ทุ่มครึ่งเนาะ
เล่นบอล
ไม่เกิน 2 ทุ่มครึ่งเนาะเล่นเนาะ
จองตุ้มไม่เกิน2 ทุ่ม
ฝากช่อง YouTube
นี่บอก
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
มือสั่น
ฝากช่อง YouTube อาจารย์โจ้ด้วยนะครับ
ครับผมยินดีครับ
ซื้อช่องยังก็อาจารย์
เบ้าโจ้อีหยังหนอ
โอ
บ่าว้ โจ้พามวล
<laughs> เออบ้าวโจ้พระมวล <laughs> ช่องไม่
กำลัง สร้างใหม่ล่าสุดสดๆฮ้อนๆนะครับ
ช่องไม่ล่าสุดครับ ช่องไม่ล่าสุดครับผม
นักดนตรีเฒ่านักดนตรีเฒ่า
ฝากพี่น้อง
ฝากติดตามด้วยครับเด้อ
ติดตามในเด้อครับ
ครับผม
บ่าวโจ้พามวล
บ้าวโจ้พามวลครับผมเป็นช่องไม่ครับ
ครับ แล้วก็ช่องของอาจารย์สถิตนะครับ
ครับผม
อาจารย์สถิตชื่อช่องอะไรนะ
สถิตคีย์บอร์ดไหม
สถิตคีย์บอร์ดครับผม
ครับผม
โอ้สถิตที่บอร์ด
ฝากติดตามด้วยเด้อครับพี่น้อง
ทีมงานอาจารย์นักดนตรีระเบียบวาทศิลป์
มือใหม่มือใหม่
โอ้บรรยากาศดีครับ
คือสิบ่ตกดอกฝนมื้อนี้
พ่อโตครับเบิ่ง
อากาศดีครับวันนี้
ครับคืนนี้นะครับที่โรงเรียนเทพศิรินทร์นะครับขอนแก่นนะครับ อยู่ใกล้ๆบิ๊กซี2ขอนแก่นนะครับ ใกล้ทางเลี่ยงเมืองนะครับ กับบรรยากาศเตรียมความพร้อมนะครับ ทีมงานระเบียบวาทะศิลป์นะครับ